การขาย Delivery นะครับถ้าถามว่าไม่ต้องดูแลร้านได้ไหมนะครับเจ้าของไม่ต้องลงมาทำเองได้ไหมมอนิเตอร์อย่างเดียวได้ไหมคำตอบก็คือทำได้เพียงแต่เราจำเป็นที่จะต้องมีระบบเข้ามาบริหารจัดการในการทำธุรกิจร้านอาหารในรูปแบบ Delivery ในส่วนระบบเริ่มต้นเลยนะครับก็คือจำเป็นต้องมีระบบขั้นพื้นฐานก็คือขั้นตอนปฏิบัติงานหรือที่เรียกว่า SOP ขั้นตอนปฏิบัติงาน SOP เนี่ยมันก็จะถูกแยกออกเป็นหน่วยงานด้วยเช่นในส่วนของการเปิดปิดร้านจัดเตรียมวัตถุดิบการปรุงอาหารในส่วนของการจัดเก็บอาหารสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องมีขั้นตอนปฏิบัติมันคือ SOP ถัดมาตัวแอปพลิเคชันนะครับหรือเครื่องมือสมาร์ทโฟนที่จะต้องเอามารับรู้ในเรื่องของยอดขายหรือการสั่งออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะล็อกอินได้หลายเครื่องเราไม่อยู่ร้านเนี่ยเราก็ทำเครื่องไว้ให้พนักงาน 1-2 เครื่องตัวเราอีก 1 เครื่องเพื่อที่เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ในทุกๆที่นะครับในเวลาที่เราไม่ได้อยู่ร้านนั่นเองถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระเบียบในเรื่องของการควบคุมการทำงานของพนักงานเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ร้านเนี่ยเราจำเป็นต้องมีพนักงานซึ่งก็จะต้องมีระเบียบหรือมาตรฐานขั้นตอนในการทำงานรวมไปถึงการบันทึกเวลาด้วยเข้าออกตรงนี้ก็ควรจะต้องมีแอปพลิเคชันในการบันทึกเวลาเข้ามาสนับสนุนการทำงานในส่วนนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำเบื้องต้นในส่วนของระบบที่เจ้าของร้านที่ไม่อยากเฝ้าร้านจำเป็นต้องมีและอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากๆการที่เราไม่อยู่ร้านเนี่ยนั่นหมายความว่าเรามองไม่เห็นในร้านของเราเราจำเป็นต้องหาดวงตามาแทนที่จะอยู่แทนร้านนั่นก็คือกล้องวงจรปิดก็แนะนำให้ติดในจุดที่มีความสำคัญในส่วนครัวการปรุงอาหารรับออเดอร์แล้วก็ในส่วนของการจัดเก็บวัตถุดิบแล้วก็พื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือต้องการความปลอดภัย 4-8 ตัวโดยประมาณกำลังเหมาะสม